กินใช่ไหมทำไมไม่กินกินทำไมไม่กิน
มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลยนะ ถ้าไม่ไปอ่ะ อย่าหาว่าผมไม่เตือน
พี่การคะพี่การ
ค่ะคุณแคท
พี่การคะวันนี้พี่จูลี่จะมาทานข้าวกับเรานะคะรบกวนพี่การเตรียมอาหารให้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะคุณแคท
คนนี้ใครเหรอแคททำไมฉันไม่เคยเห็นหน้าเลยอ่ะ
เป็นแม่บ้านคนใหม่นะคะชื่อพี่การฉันจ้างมาดูแลพี่แจ็คนะคะพี่การคนนี้นะคะ perfect สุดๆเลยล่ะค่ะ
อ๋อ
แหมคุณแคทก็ชมเกินไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณจูลี่
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวฉันนั่งก่อนนะคะเดี๋ยวดิฉันไปเอาน้ำมาให้ค่ะ
จ้า ได้แก
คุณแจ็คคะถึงเวลาทานข้าวแล้วนะคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันป้อนเองก็ได้ มาพี่แจ็คกินข้าวกันหน่อยนะคะ
คุณแคทคะเดี๋ยวพี่ป้อนเองค่ะ
อ๋อ งั้นรบกวนหน่อยนะคะ
ทานข้าวหน่อยนะคะคุณแจ็ค ทานเยอะๆนะคะ
เห็นยังพี่จูลี่แม่บ้านคนนี้สุดยอดไหมล่ะ เอาใจพี่แจ็คเนี่ยเก่งมากๆเลยแหละ
ก็พี่อะดูแลคุณแจ็คตลอดเวลาคุณแจ็คคงชินกับพี่นะคะ อ๋อเดี๋ยวสักครู่นะคะคุณแคท นี่เป็นสมุดค่าใช้จ่ายของอาทิตย์ก่อนนะคะเดี๋ยวคุณแคทลองตรวจดูก่อนค่ะ
จ้ะ จ้ะ
อะไรกันทำไมหมูมันแพงขนาดนี้อ่ะ โลนึงตั้งสองร้อยแปดสิบเลยเหรอ
พวกคุณอะคงไม่ค่อยได้เข้าครัวก็เลยไม่รู้ราคาหมูเนี่ยส่งตรงมาจากบนดอยค่ะเขาเลี้ยงแบบธรรมชาติราคาก็เลยจะสูงเพราะว่าเนื้อหมูอ่ะเป็นหมูที่มีไขมันน้อยค่ะ คุณแคทอะอยากให้คุณแจ็คได้ทานแต่อาหารดีๆ ราคามันก็เลยสูงอะค่ะ
ใช่เหรอแต่ว่า
ช่างเถอะนะพี่จูลี่ฉันเนี่ยอยากให้พี่แจ็คกินอาหารดีๆ พี่การคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวฉันไปเอาเงินมาให้
ได้ค่ะคุณแคท แจ็คคะ ทานข้าวต่อนะคะ เยอะๆนะคะ
พี่จูนนี่กินอะไรดีอะ
โอ้กินอะไรดีอะแก
เออพี่จูนฉันมีอะไรจะเล่าให้ฟัง ตั้งแต่การเข้ามาในบ้านฉันเนี่ยนะฉันรู้สึกดีจริงๆเลยอะไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่ามีคนดูแลพี่แจ็คแทนฉันละ พี่จูน พี่จูน
อ๋อ
มองอะไรเนี่ยพี่
เปล่าจ้ะเราไปกันเถอะ
อ้าวแจ๋วคนสวยวันนี้เอาอะไรดีจ๊ะ
ลุง วันนี้มีผักอะไรขายบ้างคะ
เนี่ยเท่าที่หนูเห็นอะมีทั้งมะเขือยาวมะเขือสั้นมีหมดอะจ้ะ
ลุงครับ ผักนี่ขายไหมคะ
นี่ลุงไม่ขายมันเป็นผักเน่าลุงจะเก็บไว้หมูที่บ้านกิน
อ๋อ ดีเลยค่ะ หนูจะเอาไปให้หมูที่บ้านกินเหมือนกัน งั้นหนูขอนะคะ
อืมงั้นหนูอยากได้ก็เอาไปไป เอาไปให้หมดเลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะลุง
จ้ะ แล้วมาซื้อใหม่นะ
กิน อ้าปากสิฉันบอกอ้าปาก ไม่กินใช่ไหม กินบอกให้กินเข้าไป กินใช่ไหมทำไมไม่กิน กินฉันบอกให้กิน นี่ กล้าฉี่เหรอ กล้าฉี่เหรอ มึงรู้ไหมว่าทุกวันเนี่ยแค่มึงดูแลมึงเนี่ยเหนื่อยแค่ไหนแล้วฮะ มึงมากล้าฉี่เหรอ มึงฉี่ใช่ไหม อยู่เงียบนะมึงอะ แล้วแล้วฟิล์มสรุปอีก เออคุณจูนมาได้ยังไงคะคุณแคทออกไปช้อปปิ้งยังไม่กลับค่ะส่วนคุณแจ็คก็ขึ้นนอนแล้วค่ะ
ฉันไม่ได้มาหาแคทน่ะ ฉันมาหาเธอ
เออ มาหาฉันเหรอคะ มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ เอองั้นเชิญข้างในก่อนค่ะ
จ้ะ
คุณจูนมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
คือพอดีฉันต้องการแม่บ้านสักคนหนึ่งอ่ะ เงินเดือนฉันให้สองหมื่น ฉันว่าเธอเหมาะนะ สนใจมาทำงานกับฉันไหม รถเนี่ย เธอก็สามารถขับไปซื้อของได้
เออคุณจูนลองบอกรายละเอียดให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมคะว่าคุณจูนชอบทานอาหารอะไรกิจวัตรประจำวันทำอะไรบ้างฉันจะได้ทำตัวถูกค่ะ
ฉัน เป็นคนง่ายๆอ่ะ แต่ว่าทุกวันนี้ ฉันต้องกินเนื้อวากิวเกรด เอ ไฟ นำเข้าจากต่างประเทศ ร้านค้าแถวบ้านเนี่ยไม่มีหรอกนะ เธอต้องไปซื้อในเมืองและต้องเป็นร้านที่ฉันซื้อประจำเท่านั้นน่ะ ส่วนผักเนี่ยก็ต้องเป็นผักออร์แกนิก ซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ต ผลไม้ก็ต้องเป็นผลไม้นำเข้า ของทั้งหมดเนี่ยเธอต้องเป็นคนออกเงินก่อนนะ แล้วพอถึงเวลาเนี่ยเธอก็ค่อยมาเบิกที่ฉัน ก็เหมือนที่เธออยู่บ้านแคทนี่แหละ
ตกลงค่ะแล้วบ้านคุณจูนอยู่แถวไหนคะ
ฉันอยู่กันเอ็นวิลล่าน่ะ บ้านเลขที่หก
งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
จ้ะจ้ะ นี่นามบัตรฉัน
ค่ะ
ฉันมาแค่นี้แหละ งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
ค่ะเดี๋ยวส่งนะคะ
เนื้ออะไรตั้งสามพันกว่าบาทเลยเหรอ โอ้ย อะไรเนี่ย ทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้เนี่ย นี่ แอปเปิลอะไรวะเนี่ย ถุงหนึ่งตั้งร้อยกว่าบาท กินแล้วมันจะบินได้เหรอวะเนี่ย แพงไม่ไหว
คุณ มาด้อมๆมองๆอะไรตรงนี้ฮะ
เออพี่คะฉันเป็นแม่บ้านกันเองวิลล่าบ้านเลขที่หกค่ะ
บ้านเลขที่หกมันมีที่ไหนฮะ แกแดงวิลล่าเนี่ยมีแค่ห้าหลัง มิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ย
มันจะเป็นไปได้ยังไงเมื่อวานเขาเพิ่งติดต่อฉันมาเองนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่
ค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะ ค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
พอแล้วละ
มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลยนะ ถ้าไม่ไปอ่ะ อย่าหาว่าผมไม่เตือน
นี่มันอะไรคะคุณแคททำไมถึงมาโยนข้าวของฉันออกมาแบบนี้ล่ะคะ
กลับมาแล้วเหรอนางตัวดี ฉันเอาเงินจ้างแกมาดูแลพี่ชายฉันแต่แกกลับมาทำร้ายพี่ชายฉันเนี่ยนะแล้วก็ยังเอาเงินฉันเนี่ยไปใช้จ่ายส่วนตัวอีกแถมยังซื้อผักเน่าๆให้พี่ชายฉันกินอีก ยังไม่พอล็อกกุญแจปล่อยให้พี่ชายฉันอยู่บ้านคนเดียวอีกจิตใจแกทำด้วยอะไรเนี่ยฮะ เก็บข้าวของออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจมาจับแก
นี่คุณแคทกำลังกล่าวหาฉันอยู่นะคะฉันออกไปซื้อของมานะคะ แล้วที่บอกว่าฉันทำร้ายคุณแจ็คไหนล่ะคะหลักฐาน
หลักฐานเหรอ นี่ไง
อ๋อดีเลยค่ะหนูจะเอาไปให้หมูที่บ้านกินเหมือนกันงั้นหนูขอนะคะ
อืมถ้าหนูอยากได้ก็เอาไปไป เอาไปให้หมดเลยนะ
โอ้ยดีๆอยู่ทั้งนั้นเลย
แล้ว ผักดีๆไม่ช่วยซื้อหน่อยเหรอ
ไม่ค่ะ
แคท ฉันมีอะไรให้แกดู แถมยังมี รอยแผลที่เธอทำร้ายพี่แจ็ค ตอนเนี้ยแผลก็คงยังไม่หายหรอกนะ เธอนี่มันเลือดเย็นจังเลยนะ เอาผักเน่าให้พี่แจ็คกิน ไร้มนุษยธรรมสิ้นดี เนรคุณ ทำร้ายร่างกายคนไม่มีทางสู้ เตรียมตัวเข้าคุกได้เลยนะ แคท เธออย่าไปยอมมันนะ ฉันแจ้งตำรวจไว้ละ
ไม่นะคะฉันไม่อยากนอนคุกฉันขอโทษค่ะคุณแคทฉันผิดไปแล้วฉันสำนึกผิดจริงๆค่ะ ถือซะว่าเห็นแก่ที่ฉันเคยดูแลคุณแจ็คนะคะ แล้วก็ข้าวของพวกเนี้ยฉันซื้อหมดตังค์ไปตั้งหลายพันนะคะปล่อยฉันไปเถอะนะคะคุณแคทนะคะ
ตอนทำไม่คิด มาสำนึกผิดตอนเนี้ย มันไม่ทันแล้วแหละ เธอเตรียมตัวไปรับกรรมในคุกได้เลย